สวัสดีค่ะกอยนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เสริมหน้าอกที่โรงพยาบาลเอเซียค่ะ สามร้อยยี่สิบห้า ซีซีค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึง เจ็ด วันเนี่ยรู้สึกว่ามันนานเมื่อไหร่เราจะถึงเมื่อไหร่เราจะหายเป็นปกติดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่หายช้าฟื้นตัวช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อย หลังจากตัดไหมอะค่ะ หลังจากตัดไหมวันที่เจ็ดจนหนึ่งเดือนที่มาพบคุณหมอจนวันนี้อะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันไวกว่าเดิม แล้วก็มีการมองดูหน้าอกของตัวเองค่ะว่าว่ามันเป็นทรงมากขึ้นสวยขึ้น แล้วก็ค่อยๆนิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็ทำการนวดด้วยค่ะ ทุกเช้ากับทุกเย็นค่ะ ที่ตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่าเคยดูที่คลินิกไว้ แล้วก็ดูที่โรงพยาบาลไว้ก็คือที่นี่ด้วย ซึ่งราคามันก็ใกล้เคียงกันนะคะ เราก็เลยเลือกทำที่โรงพยาบาลดีกว่า บวกกับทางโรงพยาบาลเอเซียนะคะ มีมาตรฐาน เจ ซี ไอ นะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยเป็นศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำตรงนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจที่จะทำก็อยากให้ศึกษาในความปลอดภัย ความสะอาด แล้วก็การได้มาตรฐานของโรงพยาบาลด้วยค่ะ สวยปลอดภัยมั่นใจเอเชียนะคะ